นี่ครับยำกุ้งปลาหมึกนะครับผมยำใส่น้ำปลาร้า สวัสดีครับผมสวัสดียามเช้าๆอีกเช่นเคยนะครับผมพบกับช่องทวีลาภ THO อีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้หลังจากไปทำงานมาแล้วก็เลิกงานมานะครับก็จะทำกับข้าวกินนะครับผม วันนี้เมนูของเรานะครับ ก็จะมีนี่ครับผม นี่ปลาหมึกกุ้งนะครับผมจะทำยำใส่น้ำปลาร้ารวมถึงไปซื้อขนมมาด้วยครับจากตลาดลอดช่องนะครับแล้วก็ ข้าวเหนียวสังขยาสองอย่างนะครับนี่ ลอดช่องนะครับ ตบท้ายด้วยของหวานนะครับ โอเคครับผมแล้วผมก็ได้นึ่งข้าวเหนียวไว้ด้วยครับวันนี้ จะกินกับ ยำ ปลาหมึกกุ้งนะครับ โอ้ข้าวเหนียวของเรานะครับผม โอ้ร้อนจะสุกแล้ว แต่เบื้องต้นนะครับก่อนที่จะยำปลาหมึกกับกุ้งนะครับผม ขออนุญาตเก็บผักนะครับ หรือเราไปเก็บผักด้วยกันเลยครับป่ะเดี๋ยวไปเก็บผักกันนะครับผมโอเคไปเลย โอเคครับตอนนี้นะครับผมก็จะมาเก็บผักนะครับผมเพื่อจะไปกินกับยำนะครับผมใส่น้ำปลาร้า หรือตำ ปลาหมึกกุ้งสดไม่สดแล้วครับลวกครับนี่ครับถั่วพูครับวันนี้ มาเก็บถั่วพูไปกินกับ ยำนะครับผม ถั่วพูก็เยอะเลย จากลูกเล็กๆอ่อนๆที่นี่ กลายเป็นลูกใหญ่แล้วฮะนี่ได้เยอะเลย ถั่วพูของเรานี่อีกลูกหนึ่งนะครับโอ้ยังเล็กอยู่ ไม่เอา ตัวนี้อ่ะ นี่ก็พอได้อยู่นะครับ อ่ะ ติดอันนึงนะครับ เผื่อหนึ่งโต โอเคครับนี่ถั่วพูของเรานะครับผม ถั่วพูของเราก็ขึ้นมาเพียบเลยฮะ ออกลูกเต็มเลยถั่วพูนะครับ อันไหนพอดีคำผมก็เก็บนะครับ ถั่วพูวันนี้ นี่เจออีกแล้ว เก็บนะครับ หาเก็บไปเรื่อยครับถั่วพูของเราเยอะ นะครับ นี่ก็อีกลูกหนึ่ง เตี้ยติดดินเลยตัวนี้ นี่ฮะ มันจะแก่หรือเปล่า แต่ถ้าลูกอ่อนๆก็แจ่มฮะ นี่ก็ถั่วพูทั้งนั้นนะครับนี่ ถั่วพูทั้งนั้นเลยหน้านี้หน้าถั่วพูหน้าหน่อไม้นะครับ อันนี้ก็สองลูก สองลูกก็เก็บไปลูกออกไปลูกหนึ่ง ให้เหลือไว้ลูกหนึ่ง จะได้โตๆครับ จะได้ลูกใหญ่ๆนี่ เก็บ เยอะอยู่พอสมควรนะครับ ถั่วพูแต่ยัง โตไม่เต็มที่นะครับผมถั่วพูเรา ยังโตไม่เต็มที่นะครับ ส่วนนี้ก็ข้างใต้นะฮะ ข้างใต้ก็เยอะนะนี่ ถั่วพูทั้งนั้นครับผม ต้นเดียวกินได้ เต็มที่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอรื้อหาซะหน่อย เผื่อเจอลูกใหญ่ๆ แต่ลูกเล็กๆก็กินอร่อยนะครับ ลูกเล็กๆก็กินอร่อยถั่วพูลูกใหญ่ๆก็กินอร่อย นี่ฮะ พอแล้วครับ พอแล้วถั่วพูเรา ได้ประมาณนี้ฮะ นี่ ประมาณในถุง ก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็จะมาเก็บ ใบโหระพาซะหน่อยนะครับ ใบโหระพาไปกินกับยำวันนี้ โอ้โหโดนแทะโดนแกะไปหมดแล้ว ก็พอได้ครับยังเก็บได้อยู่ พอได้กินนะฮะ พอไม่ต้องซื้อต้องหานะครับพวกนี้ พวกผัก ที่เราสามารถปลูกเองได้เราก็ไม่ต้องซื้อต้องหามากมายนักนะครับเช่นพริก โหระพาข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ถ้าไปซื้อตลาดก็นู่นแล้วฮะ กำละ10 บาทกำละ5 บาทนะครับทุกวันนี้ ของฟรีหายากครับ นอกจากเราจะปลูกไว้กินเอง นะครับ พอได้ครับ ก็พอได้กินพอได้ ให้ได้รสชาติของใบโหระพา นะครับ โอเคนะครับประมาณนี้ ไม่เยอะมาก ผมก็จะไปเก็บพริกด้วยครับ <coughs> ใบ ถั่วพูมองไกลๆมันลูกใหญ่ๆเก็บซะเลย มองไกลๆมันลูกเล็กใหญ่แต่มาไกลๆลูกเล็กๆอีกสองลูกเดินไปเดินมาเก็บอีกสองลูก นะครับ เพียบครับถั่วพูนี่ เพียบเลยฮะ เพียบ เดี๋ยวหลังซื้อปลาจ่อมมากินด้วยดีกว่า กินกับถั่วพูนะครับปลาจ่อม ต่อไปก็จะเป็นเก็บพริกครับพริกก็เยอะครับนี่ตะไคร้ก็เป็นกอใหญ่ๆนะครับผม กอใหญ่ๆอ้วนๆนะครับ พริกก็เม็ดยังใหญ่เนี่ยพริก เม็ดใหญ่ๆเลยครับ พริกเม็ดใหญ่ๆเบื้องต้นมาเก็บพริกกันฮะ เผื่อไม่เผ็ดผมก็จะ ใช้พริกพวกเนี้ยนะครับ กัดเลยทีละคำทีละคำ เผื่อไม่เผ็ดนะครับ ถ้าเผ็ดก็ <laughs> คงไม่กินนะฮะ นี่ นี่ ลูกแดงๆก็มีนะครับ พริกเราเยอะครับ พริกทั้งนั้นใส่ถุงก่อน ลูกแดงๆ ลูกเหลืองๆ ลูกกำลังจะสุก นี่ฮะ เหลืองๆเลย เยอะแยะครับพริก กำลังจะสุกแล้ว พริกเราเพียบเต็มต้นครับ พอแล้วครับพริก เอาไปเยอะเดี๋ยวก็กินไม่หมด เอาไว้ให้มันสุกที่ต้นแล้วเราค่อยมาเด็ดดีกว่าง่ายดี ถ้ามันสุกเยอะๆก็จะเด็ดไปตากแห้งอะครับ นี่ครับพริกเรา ก็ประมาณนี้ครับ นี่ถุงนี่ มีทั้งพริกทั้งถั่วพูทั้งใบโหระพานะครับ อุ๊ย ลูกนี้ ลูกกำลังสวย ลูกกำลังสวย เหลืองแดง เก็บนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปทำยำปลาหมึกดีกว่านะครับผม โอเค เราไปกันเลยครับผม โอเคครับ ตอนนี้ปลาหมึกเรากับกุ้งเราก็ลวกเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ส่วนน้ำยำเราก็ทำไว้แล้วนะครับ ในนี้ก็จะมีน้ำตาล น้ำมะนาวนะครับผม น้ำปลาร้านะครับ เดี๋ยวเบื้องต้น อุ๊ย แมลงวันเยอะจังเลย ผักเราก็เตรียมไว้แล้วครับ ถั่วฝักยาวนะครับผม ชะอม แล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะครับผม รวมถึงพริกหั่นนะครับผม มีใบบัวบกด้วยนะครับ โอเค ใส่นี่ก่อนดีกว่า ใส่น้ำยำก่อนดีกว่านะครับผม ใส่ไปเลยน้ำยำ ใส่น้ำยำแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เทเลยดีกว่า เทน้ำยำปลาร้านะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แล้วเราก็จะใส่ผักเข้าไปเลยนะครับ ใส่ผักเข้าไปเลย น้ำยำเรามีน้ำปลา ผงชูรส มะนาวนะครับผม น้ำยำ ไม่หวงสูตรครับ นี่ เอาละทีนี้ ชิมซะหน่อย สักหนึ่งคำ โอเคแล้ว ไม่ต้องเพิ่มอะไรแล้วครับ โอเค เดี๋ยวตักใส่จานแล้วไปกินกันเลยครับผม สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าๆเช่นเคยนะครับผม พบกับช่องทวีลาภ THO เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เมนูของเรานะครับผม หลังจากไปเก็บผักมาก็จะเป็น นี่ครับ ยำกุ้งปลาหมึกนะครับผม ยำใส่น้ำปลาร้า แล้วก็จะมีขนมด้วยครับตบท้าย อันนี้เป็นสังขยานะครับผม แล้วก็มีนี่ฮะ ลอดช่อง กะทิ นี่กับผักที่เราไปเก็บมาครับผม เนี่ยผักที่เราไปเก็บมานะครับ มีถั่วพูนะครับ มีใบโหระพานะครับ มีมะเขือ มีพริกนะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็น หน่อไม้สามกอหลังบ้านของเราเหมือนเดิมครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามากินข้าวกันเลย วันนี้กินกับข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียวมาครับ อย่าลืมกดติดตามช่องทวีลาภ THO ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน โอเคนะครับผม มากินข้าวกัน วันนี้เมนูของเรานะครับผม ยำปลาหมึก ใส่กุ้งนะครับผม รู้สึกเผ็ดน้อยฮะ เติมพริก แซ่บเลยอะ มีใบบัวบกด้วยครับ อร่อย ถั่วพูก็กรอบๆ หน่อไม้ให้หน่อย โอ้แกะยากเว้ย นิ่งแน่ดึงเลย ได้แล้วครับ หน่อไม้ ต้มหวานเลย แขกไม่ได้รับเชิญนะ ผมบินต่ำมากันแล้ว ปลาหมึกก็เด้งดึงๆเลย กุ้งกุ้งกุ้ง ชะอม หน่อไม้ หวานกรอบ เปลี่ยนบรรยากาศครับ เปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนที่กินบ้าง ที่เดิมๆแล้ว คงจะเบื่อแล้วครับ ก็เลยเปลี่ยนที่กินนี่ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านครับบริเวณโซนหน้าบ้าน มะเขือลูกเล็กสักหน่อย ลูกนี้ครับปลอดสารพิษแน่นอน จิ้มหน่อยจิ้มน้ำ กรอบ มาแล้วฝูงบินต่ำ เริ่มมา เยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้ว อันนี้หัวกุ้ง หัวไปแล้ว ตัวตาม เปลี่ยนสถานที่กิน อร่อยเหมือนเดิม บรรยากาศวิวเหมือนฝนจะตกฮะ ฝนก็จะมาอีกแล้ว กรอบ เยอะจริง ทำเองกินเองครับ วัตถุดิบ ซื้อมาจากตลาด ส่วนผักข้างเคียงเก็บ ในไร่เราครับ ในสวนหลังบ้าน ถั่วพูเยอะเลย ลูกกำลัง กรอบ ปลาทู ลืมไปได้ไงเนี่ย ปลาทูทอด ตักแต่ปลาหมึกเลย ปลาหมึกหั่นเป็นชิ้นๆลวก มะเขือม่วง ยาว เนื้อแน่นเนื้อเหนียว ไม่เหมาะกินสดครับ เหนียวมาก แต่กินได้ มาครับทุกคน กินข้าวเช้าด้วยกันครับยำกุ้งสดเอ้ยยำกุ้งวันนี้ ยำกุ้งปลาหมึก มาแล้วเยอะกว่าเดิมอีก เยอะจริงฝูงบินต่ำ โอเคครับผม ฝูงบินต่ำมารบกวนแล้วครับผม จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามช่องทวีลาภ THO ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ขอบคุณครับ